สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้พาทุกท่านมายังจังหวัด MUKDAHAN นะครับคุณผู้ชมครับ เหลืออีกประมาณสัก น่าจะ สามถึงสี่ กิโลเมตรนะครับจะเข้าตัวเมือง MUKDAHAN ครับ เลี้ยวขวาไปดอนตาลนะครับตรงไปก็ MUKDAHAN นะครับ มีไฟแดงนะครับผมวิ่งถนนเส้นนี้นะครับเป็นเส้นมาจาก ทางอำนาจเจริญนะครับทาง อำเภอนิคมคำสร้อยนะครับที่ผมวิ่งมานะครับคุณผู้ชม ก็จะเข้าตัวเมือง MUKDAHAN นะครับ ซึ่ง ผมยังไม่เคยมาเลยนะครับ MUKDAHAN นี่เพิ่งเคยมานะครับมาดูบรรยากาศ ภายในตัวจังหวัด MUKDAHAN นะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับ สี่แยกชลประทานนะครับแยกตรงนี้ครับ เดี๋ยวมาดูกันครับบรรยากาศตัวเมือง MUKDAHAN ตอนนี้ผมก็ใกล้ที่จะเข้าสู่ตัวเมือง MUKDAHAN แล้วนะครับคุณผู้ชม ขวามือเป็น Global House นะครับ Global House นะครับทางด้านซ้ายมือข้างหน้าก็จะเป็นแมคโครนะครับ ห้างแมคโคร MUKDAHAN นะครับคุณผู้ชม อ่าตอนนี้นะครับผมก็กำลัง จะเข้าสู่ตัวเมือง MUKDAHAN แล้วครับคุณผู้ชมครับ แยกข้างหน้านะครับเป็นแยกขนาดใหญ่เลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถ้าเลี้ยวขวานะครับคุณผู้ชมครับก็จะไป อำเภอดอนตาลถ้าตรงไปก็ไปนครพนม นะครับไปนครพนมไปสวรรณเขตของลาวนั่นเองนะครับถ้าเลี้ยวซ้ายไปอำเภอ คำชะอีนะครับเดี๋ยวผมจะลองลองขับตรงไปทางสวรรณเขตดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ พาทุกท่านรีวิวจังหวัด MUKDAHAN นะครับเมือง MUKDAHAN นะครับวันนี้ มาดูบรรยากาศกันนะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบรรยากาศภายในตัวเมือง MUKDAHAN นะครับหรือว่า จังหวัด MUKDAHAN นั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าแล้วก็ไฟเขียวครับไปกันต่อนะครับ เห็นมีรถเลี้ยวขวาเข้าไปกันเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมผมไม่รู้ว่า ไปตรงไหนนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองขับตรงไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะลองลองขับตรงไปเรื่อยๆก่อนก็แล้วกันครับคุณผู้ชม ขับให้ชมบรรยากาศนะครับตัวเมือง MUKDAHAN นะครับ อ่าข้างหน้าก็มีไฟแดงอยู่แล้วครับสนามบินเอ่อสะพานมิตรภาพ สองนะครับแปดกิโลนะครับผมเห็นป้ายเมื่อสักครู่นี้ ผมไม่รู้ว่าสะพานมิตรภาพหนึ่งอยู่ตรงไหนนะครับอยากจะไปดูเช่นกันนะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน แยกไฟแดงนี้นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปขนส่ง MUKDAHAN นะครับ อ่ะไปกันต่อครับคุณผู้ชมครับ จังหวัด MUKDAHAN นะครับจากการสังเกตนะครับก็เป็นจังหวัดที่เจริญทีเดียวนะครับมีตึกรามบ้านช่องนะครับมีร้านค้า ร้านขายกันเยอะทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ MUKDAHAN นะครับ อ่าเห็นป้ายบิ๊กซีนะครับมีโฮมโปรนะครับคุณผู้ชมครับ มีบิ๊กซีมีโฮมโปรนะครับ นี่ตรงนี้บริเวณนี้เจริญทีเดียวครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับน่าจะเป็นห้าง หรืออะไรสักอย่างนะครับอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับคุณผู้ชม โอ้มีโรบินสันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ อ่าโรบินสันนะครับหนึ่งกิโลเมตรนะครับโรบินสันหนึ่งกมครับ สะพานมิตรภาพสองแล้วก็สวรรณเขตเขาให้ตรงไปเพราะเพราะฉะนั้นผมจะขับตรงไปนะครับ อ๋อต้องเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ อ่าตัวเมืองนะครับเข้าเมือง เข้าเมือง MUKDAHAN นะครับคุณผู้ชมก็จะเลี้ยวตรงนี้นะครับมี ผมเห็นป้ายนะครับให้เลี้ยวขวานะครับคุณผู้ชม โอ้แสดงว่าเขาไม่ให้เลี้ยวขวานะครับคุณผู้ชมครับก็จะตรงไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขับตรงไปก่อนนะครับแล้วก็ไปกลับรถมานะครับ น่าจะกลับรถข้างหน้านี่แหละครับนครพนมหนึ่งร้อยแปดกิโลนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะกลับรถกลับไปเข้าตัวเมือง MUKDAHAN นะครับคุณผู้ชมครับ อ่ากลับรถตรงนี้แหละครับ อ่าเมื่อกลับรถมาแล้วนะครับเห็นเลี้ยวซ้ายไป MUKDAHAN อ่าเดี๋ยวผมจะลองลองเลี้ยวซ้ายไปตรงนี้นะครับเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงบริเวณนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ เมื่อเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับเขาบอกว่ามันจะเป็นตัวเมือง MUKDAHAN นะครับเมื่อเลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงนี้ จากการสังเกตนะครับคุณผู้ชมจังหวัดนี้เมืองนี้นะครับ MUKDAHAN เมืองนี้เจริญทีเดียวครับคุณผู้ชม สองข้างทางนี่เป็นตึกรามบ้านช่องหรือว่าที่พักนี่ เพียบเลยครับคุณผู้ชมครับเจริญนะครับดู ดูแล้วเนี่ยความเจริญมีมากจริงๆครับจังหวัด MUKDAHAN นะครับเมืองหรือว่าเมือง MUKDAHAN นะครับ MUKDAHAN นะครับเมื่อก่อนเป็นอำเภอนะครับเป็นอำเภอเมืองมุกนะครับ อ่าเป็นอำเภออำเภอหนึ่งของจังหวัดนครพนมนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็แยกออกมาจากนครพนมนะครับมาตั้งเป็นจังหวัด MUKDAHAN นะครับ เมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับบรรยากาศ ของจังหวัด MUKDAHAN ครับคุณผู้ชมครับ ข้างหน้านะครับผมเห็นตึกสูงใหญ่ทีเดียวครับ น่าจะเป็นโรงแรมหรือยังไงนี่นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับคุณผู้ชมนี่เป็นบรรยากาศของจังหวัด MUKDAHAN ครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับผมเห็นป้ายตลาดอินโดจีนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมตลาดนะครับตลาดอินโดจีนครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับเมือง MUKDAHAR นะครับ ซ้ายมือขวามือนี่เป็นศาลากลางจังหวัด MUKDAHAR ครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าตลาดอินโดจีนนั้นเป็นยังไงนะครับ ตลาดอินโดจีนครับผมเห็นป้ายแล้วนะครับนี่ครับต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปตรงนี้ นะครับคุณผู้ชมครับ อ่าตลาดอินโดจีนนะครับเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้นะครับ